ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไหนลองแนะนำตัว
ชื่อส้มปล่อยค่ะ
อ่า
เคย
โอเคหายใจลึกๆเท่าที่พี่ดูพอร์ตพอร์ตเราเยี่ยมมากเลยถ้างั้นลอง present สินค้าของบริษัทที่ Room Fibery นี่มีผักผลไม้ เจ็ด สีถึง สามสิบหก ชนิด ช่วยในเรื่องของดีท็อกลำไส้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รสชาติเป็น mixed berry ครับ อ่ะ ลองดูครับ ลอง present มาเลย
ค่ะ ก็ รูมไฟเบอรี่ค่ะ
ฮะอ่า
สารสกัดจากผลไม้เจ็ดสี
อ่าเอางี้ ถามจริงวันนี้น้องเป็นอะไรปะครับ
จริงๆแล้วหนู ท้องผูกค่ะพี่
อ๋อ พี่ก็นึกว่าตื่นเต้น พี่ไม่เอาถ้างั้นดีเลย เหมาะกับผลิตภัณฑ์นี้มากครับ Room Fibery นะครับอ่าในนี้ก็มีซองแบบนี้อยู่ นี่ แค่ฉีกซองอ่ะผสมน้ำเปล่านะ แล้วก็ทานก่อนนอน เจ็ดวันแล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้น ดีไหมเดี๋ยวพี่เอาให้อีก ไม่มีแล้วอ่ะ ถ้างั้นเอาไปกล่องเดียวก่อนแล้วกันนะ ปล่อย ปล่อย เอ้ย